สร้างสมบัติมหาจักรพรรดินี้เนี่ยมันจะมีอานิสงส์อยู่ เขาบอกว่าประมาณห้าอย่าง คืออย่างที่หนึ่ง เกิดความสงสารห่วงใย วัดและครูบาอาจารย์นั้นเนี่ย เขาบอกว่ามากกว่าคนปกติ เช่นอย่างสมมติว่าครูบาอาจารย์จะสร้างโบสถ์เอาอย่างเงี้ย ทั้งนี้ก็ร่วมบริจาคคนละห้าร้อย แต่ทีนี้ไอ้ห้าร้อยเนี่ยมันสร้างไม่ค่อยได้ใช่ไหมล่ะ แต่ทีนี้อยู่มันจะมีอยู่คนหนึ่งแหละ มันจะเดินมาหาเลยมันบอกว่ายังไงห้าร้อยก็สร้างไม่ได้หรอก มันก็เลยมาพูดกับครูบาอาจารย์ว่าท่านอาจารย์ โยมนี่นะพิจารณาดูแล้วห้าร้อยเนี่ยมันสร้างไม่ได้หรอกถ้าขาดเหลือสร้างไปก่อนถ้าขาดเหลือปั๊บเดี๋ยวโยมจะทุ่มงบประมาณให้เลยให้มันเสร็จอย่างน้อยๆครูบาอาจารย์จะได้สบายใจ จะได้ไม่คือไม่ตายแบบทิ้งภาระเอาไว้คนอื่น ฉะนั้นไอ้คนสุดท้ายนี่นะไอ้คนที่บอกนี้แหละ มันจะไปแบกรับภาระในส่วนนี้ ทีนี้ครูบาอาจารย์ก็เลยสบายใจ และไอ้คนที่มันพูดเนี่ยมันจะมีลักษณะอยู่สองอย่างหนึ่งครองทรัพย์ที่เป็นวัตถุ อยู่อยู่เดิมอยู่แล้ว เขาเรียกว่าต้องมีทรัพย์สมบัติ คือติดมือมามาคือแล้วอ่าต้องมีทรัพย์สมบัติติดมือก่อนละ กับข้อที่สอง จะต้องเป็นประธานถ้าไม่มีสมบัติจะต้องเป็นประธานใหญ่โตมโหฬาร อาจจะเป็นไออาจจะเป็นคนที่ มีชื่อเสียงมีบารมีเอาในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาไปเลยอย่างเงี้ยทีนี้ถ้าจะไปบอกบุญใครเขาก็เชื่อใช่ไหมล่ะเนี่ยลักษณะอย่างนี้ ทีนี้ครูบาอาจารย์เนี่ยท่านก็เลยบอกว่าเอออย่างนั้นก็ได้ เนี่ยถ้าลำพังห้าร้อยบาทเนี่ย ครูบาอาจารย์เนี่ยก็ยังปอดๆอยู่เลยนะยังไม่คิดว่าจะสร้างดีหรือไม่สร้างดีหรือจะเอาเงินไปฝากธนาคารเอาไว้ก่อนให้มันเต็มแล้วค่อยสร้าง เพราะว่าสร้างไปปั๊บเนี่ยหนึ่ง เขาบอกไว้ว่าถ้ามันถ้ามันทิ้งเช้าทิ้งเย็นขึ้นมาปลวกมันขึ้นรามันขึ้นเนี่ย ไปถามครูบาอาจารย์ พอเดินไปวัดนั่นขึ้นมาท่านท่านทำไมไม่ลดจำนวนให้มันเล็กกว่านั้นเรา เฮ้ยผมก็ว่าจะทำให้มันผมก็ว่าจะลดแหละแต่ว่าไอ้โยมมันเชียร์เนี่ย ผมนึกแล้วว่าท่านนั้นเนี่ยยังไงก็สร้างไม่เสร็จหรอกทีนี้ไอ้อาจารย์ต่ออาจารย์เวลาพูดใส่กันเนี่ยมันก็เหมือนกับประมาณว่า เฮ้ยทำไมท่านไปคิดใหญ่เกินไป คือครูบาอาจารย์บางองค์เนี่ยเขาไม่ต้องมาพูดเน็บเราหรอกแต่ว่าสายตาของครูบาอาจารย์เนี่ยนิสัยผู้นำเนี่ยมันรู้กันเอง เออ มันเหมือนว่าจะเชิงตำหนิเราอะเออ ไปไปมามาอันนี้คือ มันมีลักษณะ แต่ทีนี้ไอ้ลักษณะข้อที่สองเนี่ย ลักษณะข้อที่สอง บุคคลผู้ครองสมบัติมหาจักรพรรดิเนี่ยคือเราเป็นผู้สร้างเป็นผู้อะไรต่างเนี่ย หนึ่งมีความหนักแน่น มีความเย็น และก็เป็นนายครอบครัว เฮ้ย มึงทำไมถึงไปบอกครูบาอาจารย์อย่างนั้นว่าว่ามึงนี่จะรับผิดชอบเนี่ยถ้าผัวมึงรู้ผัวมึงเอามึงตายนะแต่เขาไม่รู้ว่าไอ้สมบัติมหาจักรพรรดินี้เนี่ยมันไปสะกดลูกและสามีให้อยู่ใต้อำนาจก่อน บอกว่าพอแต่สามีรู้ข่าวแค่นั้นแหละ เธอ ถ้าเธอนี้เนี่ย คือจะช่วยครูบาอาจารย์ให้สำเร็จลุล่วงไปนะเธอก็ทำได้เลยนะ เพราะว่า อย่างพี่เนี่ยคือไม่ไม่ไม่เขาเรียกว่าไม่ไม่นินทาหรอกคือไม่ว่าหรอก เพราะว่าไหนๆท่านก็เป็นครูบาอาจารย์เรา อะไรที่เราช่วยได้ช่วยไปเลยทำให้มันเต็มที่ไป ถึงว่าเราทนสักสี่ห้าปีจะเป็นไรไปอย่างเงี้ยอย่างนั้นแล้วพี่จะค้าขายอย่างเดียวเลยให้น้องเนี่ยคือช่วยดูแลครูบาอาจารย์และก็ซื้อข้าวซื้อของไป เพราะว่า คือสร้างใหญ่ขนาดนี้ถ้าเราไม่รัดกุมเรื่องการก่อสร้างเรื่องการซื้อเนี่ยมันจะอันตราย เพราะว่าคนแต่ละคนไม่อย่าไปไว้ใจเขานะ ฉะนั้นความซื่อสัตย์ความจริงใจต่อครูบาอาจารย์เนี่ยมันจะมีมากกว่า เนี่ย แล้วก็สามีก็ไม่งี่เง่าลูกก็ไม่งี่เง่าเพราะอำนาจสมบัติมหาจักรพรรดิมันคืออำนาจบงการชีวิตคน เนี่ย อันนี้คือลักษณะของเขา แล้วก็มาข้อที่สาม อ่ามาข้อที่สาม ทุกย่างก้าวมักจะมีคำตอบคือมีญาณทัศนะเนี่ยคอยมาอธิบายอยู่ตลอดเวลาว่า ตอนนี้ให้เธอไปหาคนนั้นนะ ไปดูตรงนี้นะเพราะว่าตรงนี้จะมีอุปสรรคตรงนี้จะมาติดให้เธอไปดูนะคือตอนกลางคืนมันจะมีภาพคอยมาเตือนสติว่าให้ไปดูตรงนั้นให้ไปหาครูบาอาจารย์ตรงนั้นให้ไปพูดอย่างนั้นอย่างนี้นะมันจะมีญาณทัศนะปรากฏขึ้นมา คือมาในสมองอ่ะเขาเรียกว่าญาณหยั่งรู้อ่ะ มันจะมาปรากฏขึ้นก่อนอันนี้ตัวที่สาม แล้วคำว่าตัวที่สี่อ่าตัวที่สี่ก็คือ มันจะมีรังสีแผ่ความเย็นนี้เนี่ยไปถึงเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าสามโลกธาตุ สามโลกธาตุหนึ่งพวกพญานาค สองพวกเทวดาสามพวกไอ้เขาเรียกว่าชั้นจาตูมสามโลกธาตุนี้เนี่ยความเย็นเนี่ยมันแผ่เมตตาไป พอแผ่เมตตาไปขึ้นมาสิปิ๊บขึ้นมาปั๊บที่คราวนี้ เป็นที่ผูกมัดเป็นที่ต้องตาต้องใจของบุคคลสามโลกธาตุเขาเรียกว่าสามภพอ่า พอมาข้อที่ห้า พอมาข้อที่ห้า เพียงแต่แค่นึก เดินพวกเหล่านี้เนี่ยอยู่ๆมันจะมีลางสังหรณ์ วันเนี้ย ได้เวลาจ่ายค่าแรงแล้ว กฐินผ้าป่ายังไม่มาเลยนึกเข้าไปในโบสถ์ก่อนเว้ย เข้าไปในปั๊บก็ไปตั้งจิตอธิษฐานว่าหลวงพ่ออย่างเนี้ยลูกหลานเนี่ยจะจ่ายค่าแรงแล้วครูบาอาจารย์ยังไม่มีเงินเลย ค่าของก็มาค่าแรงก็มาแล้ว ขอให้หลวงพ่อเนี่ยช่วยดลบันดาลให้เศรษฐีมหาเศรษฐีเนี่ย คือเอาปัจจัยเงินทองมามาให้ในเธออย่างเงี้ย ทีนี้พอส่งกระแสไปปั๊บมันร้อนไปถึงไอ้สามโลกธาตุนั่นเองเนี่ย ไอ้สามโลกธาตุโอ้โหไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไอ้หัวหน้าสามคนนี้เนี่ย ไอ้หัวหน้าสามคนเนี่ยไป บอกว่า พญานาคไปอย่างเงี้ยเอาทรัพย์สินเงินทองไปให้เขาหน่อยแล้วเพราะตอนนี้น่ะเขามาทวงถามแล้วว่าไปปล่อยให้เขานั้นเนี่ยอยู่ในสภาพของการแบกภาระยิ่งมันนักอึ้งได้ยังไง ไปเอาของไปให้เขาเอาเงินทองไปให้เขาเลย แล้วต่อจากนั้นเนี่ยก็ปรากฏขึ้นมาว่ามันมีไอ้เศรษฐีนครไอ้ที่ไอ้อยุธยามันมีได้แกกังมาเด้ เออมันมาแบบกระทันหันเลยนะ พอมาเสร็จปั๊บไอ้เจ้านี่ก็มาเลย มันมันฝัน มันบอกว่าหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อพระพุทธรูปเนี่ยให้มันมาหา บอกว่า คุณคนคนคนอย่างเงี้ย ช่วยช่วยพาผมไป ไปในโบสถ์หน่อยไปหาหลวงพ่อหน่อยเมื่อคืนผมฝันว่าหลวงพ่อเนี่ยไปตามผมอ่ามันก็แล้วก็ไอ้ไอ้เอาสมมติว่าไอ้ไอ้คนเนี่ยมันก็ไปเปิดตู้ให้มันก็ไปนั่งมันก็ไปนั่งด้วย หลวงพ่อว่าอย่างเงี้ย ผมเนี่ยทุกข์ใจเสียเหลือเกิน ผมเนี่ยนะ พาเขาเขาเรียกว่าพาเมียเนี่ยที่ว่าตีนตายมือตายนี่เนี่ยไอ้เรื่องชาชาเนี่ยไปรักษาหมดเงินตั้งหลายล้านแล้วมันก็ไม่ได้สักทีผมก็เลยมานึกถึงหลวงพ่อแล้วก็เหมือนกับว่าผมจะมีบุญวาสนากับหลวงพ่ออยากให้หลวงพ่อเนี่ยช่วยผมด้วยอ่ะเอาเงินรักษาเนี่ยคือมาบำรุงวัดดีกว่าผมไม่อยากเนี่ย ปรากฏก็ไปตั้งจิตอธิษฐานฟาดว่าหายไปอีกเออไอ้เจ้านี่ก็ขนเงินมาเลยสามล้านห้าล้านเลยเพราะว่าเมียรักมันใกล้จะมัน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 หายแล้วมันดีอกดีใจเลยมันก็ไปเที่ยวโฆษณาบอกเข้าไปเลยนะว่าเฮ้ยคุณเชื่อไหมเนี่ย ไอ้ไอ้โรงพยาบาลดีๆในประเทศไทยเนี่ยค่ารักษาเมียค่ามาเยอะแยะแล้วไม่หายนี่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 ของแท้อยู่ตรงนี้ไปเลยไปช่วยกัน เศรษฐีมันเชื่อใครมันก็ต้องเชื่อมันใช่ไหมล่ะเออ ไปไปมามา ก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้ จากนั้นเป็นต้นมาพระก็เลยพาลูกพาเมียนี่มาเลยเอาปัจจัยเงินทองมาเลยสามล้านเลยเอามาตั้งที่อธิษฐานต่อหน้าหลวงปู่เลยต่อหน้าหลวงพ่อเลยบอกว่าอ้าวปัจจัยเงินทองก้อนแรกเนี่ยขอถวายหลวงพ่อนะอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วถามว่ามันขลังได้ยังไงอ่ะมันก็ขลังเพราะว่า ไอ้พญานาคนี่นะพญานาคเนี่ยมันให้บริวารของมันเอาเงินมาให้ไอ้เศรษฐีคนนี้มันเป็นบริวารของพญานาค เออมันเป็นบริวารฉะนั้นไอ้พญานาคหนึ่งของเทวดาหนึ่งของสวรรค์ชั้นจาตูมหนึ่งเขามีเขามีบริวารของเขาเขามาเกิดในโลกมนุษย์ บางคนก็รวยบางคนก็เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีไป อ่าแล้วถามว่า ทีนี้จากนั้นเป็นต้นมาพอโบสถ์มันเริ่มสร้างเสร็จขึ้นมาปั๊บ ครูบาอาจารย์ บางวัด บางวัด โยม แบบว่า ช่วยอาตมาหน่อยได้ไหม พอแต่ว่าโยมคนนี้เขาช่วยครูบาอาจารย์สร้างวัดเสร็จขึ้นมาปั๊บ เขาก็เลยบอกว่าเป็นที่ต้องตาต้องใจของเจ้าอาวาสแล้วแหละนี่เจ้าอาวาสหลายแห่งนี่เริ่มแหละเริ่มมาเทียบเชิญแล้วนะเนี่ยนี่ คือบารมีของเจ้าอาวาสเนี่ยมันก็หนีอยู่แต่มันหนีระดับหนึ่ง แต่ไอ้คนที่ว่ามีขุมทรัพย์มีบารมีเนี่ยมันจะมันจะมีลักษณะของเขา โยมอย่างเงี้ย ฉันเนี่ยก่อสร้างวัดที่กันเลย อยากจะให้โยมเนี่ย ช่วยไปเป็นคือคนที่แนะนำได้ไหมว่าทำยังไงถึงจะเสร็จ ญาณก็มีแล้วบารมีก็มีแล้วตั้งจิตอธิษฐานก็มีแล้ว อาบอกฉันไม่มีบารมีที่ขนาดนั้นหรอกท่านพระคุณเจ้าโหจะไม่มีได้ยังไงเจ้าอาวาสน่ะเขาบอกฉันหมดแล้วว่าโยมนี่น่ะเป็นคนที่ตัวตั้งตัวตีในการสร้างอย่างนี้ ไปไปมามา ทีนี้ คนที่สร้างสมบัติมหาจักรพรรดินั้นเนี่ยมันจะใจไม่แคบ มันก็จะไปบอกว่าไปยังไงก็ได้พระอาจารย์เนี่ยเดี๋ยวฉันจะไปพิจารณาไปดูก่อนมันมีญาณของมัน ทีนี้ ไอ้ไอ้ไอ้สามสวรรค์นี่เนี่ยไอ้สามโลกธาตุเนี่ย มันจะไปด้วย ที่พอไปขึ้นมาเสร็จปั๊บเขาก็บอกว่าพระอาจารย์อย่างเงี้ย พระอาจารย์จะสร้างเท่าไหร่วะเอาจักห้าล้านก็พอแล้วเอาหลังน้อยๆก็พอ โอ้ถ้าหลังขนาดนี้คนมันเคยสร้างใหญ่มาแล้วไอ้ห้าล้านนี่มันก็จิ๋วริวนิดเดียวพอสร้างไปเลยพระอาจารย์ไม่ต้องไปดูเรื่องดูยาวหัวมันแล้วเลยเนี่ย เออ ทีนี้ ถามว่าบารมีพอมาเริ่มเซตปั๊บบารมีมันใหญ่ถึงสิบเท่านะสิบเท่าเลย มันสิบเท่ายังไงอ้าว มันสิบเท่ายังไงหนึ่ง เงินทองที่เขาฝากมากับเรานี้เนี่ยมาสร้างเนี่ยมันไปต่อยอดให้เขาทำธุรกิจเจริญรุ่งเรือง เฮ้ย เองนี่นะจะสร้างโบสถ์อีกใช่ไหมตั้งแต่ข้าเนี่ยให้เองเนี่ย ให้ ตั้งแต่ข้าให้เองเอาเงินของข้าเนี่ย ไปช่วยครูบาอาจารย์สร้างโบสถ์หลังนั้นเสร็จเนี่ยเชื่อไหมว่าข้าเนี่ยโตวันโตคืนในธุรกิจรู้สึกว่า <coughs> ข้าจะถูกโฉลกกับเองนะอย่างนั้นอ่ะให้เองมีบุญมีกุศลอะไรต่างๆเองอย่าลืมมาบอกข้านะข้าจะฝากเงินไปช่วย ทีนี้ถามว่า ทำไมเขาจะต้องปัดเอาปัจจัยเงินทองมาฝากเราเพราะว่าหนึ่งเรามี บุญบารมีเนี่ยอยู่สามประการด้วยกัน ทีนี้มันก็จะมาแตกออกว่าสามประการนี้หนึ่ง เขาบอกว่ามีศีลอันงดงาม คำว่าศีลหมายความว่าเป็นที่รักใคร่ของเทวดาทั้งหลาย นี่เขาเรียกว่าผู้มีศีล นี่เป็นที่รักใคร่ของเทวดาทั้งหลาย แล้วข้อที่สอง เป็นบุคคลผู้ไม่มีจิตใจคับแคบยอมรับฟังความโหยหาของครูบาอาจารย์ที่อยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้เราไปเติมนิสัยท่านให้เต็มเติมความมีปมด้อยท่านให้เต็มเสีย อันนี้มันมีบารมีอีกประมาณสิบประการด้วยกันไอ้ข้อข้อที่สองมันมีบารมีอีกนะ เนี่ยเราก็ไปเติมให้ ทีนี้พอมาข้อที่สามเขาก็บอกไว้ว่าข้อที่สามนี้นี่ คือหนึ่ง เป็นบุคคลที่ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ เขาก็อุปมาให้ฟังว่าเป็นคนที่ มันเหมือนกับคล้ายๆว่าน่าจะเป็นบุคคลใดบุคคลหนึ่งในศาสนาหรือว่าในบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ที่เจาะที่ที่มีลักษณะอย่างนี้ เขาจะไปเปิดอ่านแล้วว่าบุคคลลักษณะอย่างนี้ต้องตั้งความปรารถนาอะไรมา ถึงมี ถึงสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้ ฉะนั้น คำว่าสติปัญญงปัญญาเนี่ยมันจะมาทีหลังไอ้คำว่าการกระทำเพราะการกระทำเนี่ยมันจะเป็นตัวบัญญัติก่อนมาเลยว่า พอมาถึงสร้างโบสถ์หลังแรกเสร็จหลังที่สองเริ่มสร้างเสร็จ ครูบาอาจารย์ท่านก็เลยมาถามว่า โยมโยม ฉันถามหน่อยเถอะ โยมมีบุญบารมีในการช่วยเหลือสงเคราะห์ครูบาอาจารย์อย่างนี้ ฉันอยากจะถามว่า โยมตั้งความปรารถนาอะไรเอาไว้ ทำไมถึงงานใหญ่ๆสำเร็จลุล่วงไปได้ ถ้าโยมเนี่ย ไม่ไม่ปรารถนาอย่างใดอย่างหนึ่งในพุทธศาสนามันยากนะ นะ ทีนี้ต่อจากนั้นเราก็ไปตั้งจิตอธิษฐานปั๊บย้อนอดีตชาติเลยเนี่ยพอถ้าตั้งจิตอธิษฐานมันมีอานิสงส์แล้วนั่ง มันมีมันมีการเลื่อนลึกชาติแล้ว รู้เรื่องราวไปเรื่องราวมาว่าเราเป็นคนนั่นคนนี้ ผลสุดท้ายถามว่า คนเชื่อเพราะอะไร เพราะว่าวัตถุทานที่เราไปรับปากสร้างเอาไว้เนี่ยมันสำเร็จลุล่วงไปก็แสดงว่ามันต้องมีอานิสงส์อะไรบางอย่างเป็นตัวเกื้อหนุน การย้อนอดีตชาตินั้นไม่ใช่เรื่องไร้สาระ แต่มันเป็นเรื่องจริงสำหรับบุคคลที่จะทำงานอย่างนี้อย่างนี้ ครูบาอาจารย์นี่เชื่อเลยพอบทที่สองเสร็จปั๊บเอาบทที่สามมาอีกแล้ว อาจารย์คนที่สองก็ไปเล่าอาจารย์คนที่สามอาจารย์คนที่สามก็ไปเล่าอาจารย์คนที่สี่อีกคราวนี้เป็นเจ้าแม่บุญเลย <laughs> อ่ามันจะเป็นเพราะอานิสงส์และลักษณะนั้นมันเป็นตัวบัญญัติ นี่คือลักษณะของสมบัติมหาจักรพรรดิ เพราะมันจะมีลักษณะในลักษณะเช่นนี้ แล้วถามว่ามันได้บุญไหม มันจะได้แบบไหนมันจะมีแต่เนื้อหาสาระก่อนบุญกุศลนี้มันจะไม่ได้หรอก มันไม่ได้เลยคำว่าบุญกุศล แต่มันจะไปได้อยู่เพียงแค่การครองใจ มนุษย์ เริ่มสามโลกธาตุเริ่มสี่โลกธาตุถ้าสี่โลกธาตุนู่นล่อไปดาวดึงส์เลย ไปครองใจสี่โลกธาตุ วันใดที่เรามีความทุกข์มีความอะไรต่างๆขึ้นมาปั๊บพวกนี้จะส่งเงินมาให้ ทีนี้มันจะมีอยู่วันหนึ่งมันจะมีอยู่วันหนึ่งหรือว่า วันหนึ่งอ่ะ มันจะมีอยู่วันหนึ่งอยู่อยู่ครูบาอาจารย์เนี่ย ท่านก็อยากจะมาสร้างบารมีท่านก็เหาะวิ่งขึ้นมามาเกิด พอมาเกิดขึ้นมามันก็แปลกอยู่อย่างหนึ่งนะครูบาอาจารย์ต่อให้ใหญ่ขนาดไหนนี่มักจะไปเกิดอยู่ในยาจกตระกูลยาจกขอทานเนี่ย ไอ้ยาจกขอทานเนี่ยอย่างก็ว่ามันมันเป็น มันเป็นต้นตอของของอริยะบุคคลเลยนะมันแปลกคือกันนะ แม่เป็นเทพบุตรลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ดันไปอยู่ในกระท่อมนะกระท่อมหญ้ามันเป็นไปได้ยังไงอ่ะ น่าจะเกิดหนีไม่เกิดเลย เขาให้เหตุผลอยู่อย่างหนึ่งว่า หนึ่ง ที่เขาให้เกิดอยู่อย่างนี้เนี่ย เพราะว่า คือ ถ้าในภาษาพุทธเจ้านะ ในภาษาพุทธเจ้าเนี่ย ต้องการที่อยากจะอุปถัมภ์ จิตวิญญาณของบุคคลผู้ยากไร้เนี่ยให้ขึ้นไปสู่ที่สูงแต่ว่าจะต้องมีคนรู้ภาษาท่าน คือรู้ภาษาคนเนี่ย คือหนึ่งถ้าเอาคนรวยมาเกิดนี่ไม่ได้นะเฮ้ยถ้ามึงพูดไม่ผิดกูไม่ถูกหูกูไม่สนใจหัวมึงแต่คนจนต่อคนจนมันเอื้ออาทรซึ่งกันและกันเอานะอย่าไปคิดมากนะเยินยวนให้เขาไปนะเขาคนละร้อยคนละร้อยช่างหัวมันเถอะ ฉะนั้นจนต่อจนเนี่ยมันมาเกิดปั๊บมันก็เลยหนีไป ทีนี้พอแต่ เทวดาน้อยมาเกิดชิ่วขึ้นมาปั๊บ เขาก็เรียก เขาก็เรียกไอ้ ไอ้ยายคนนี้ไปบอกว่าเนี่ย ครูบาอาจารย์จะไปสร้างบารมีใหญ่ตรงนั้นให้เธอติดตามไปได้ไหมแต่ไปเกิดอยู่ในตระกูลมั่งคั่งเลย พอไปเกิดอยู่ในตระกูลมั่งคั่งไปปั๊บอ่ามีลูกคนเดียวเศรษฐีมีลูกคนเดียวพ่อแม่โอใหญ่โอโตเลยนะเออโอเลยเป็นคนที่รักใคร่เอ็นดู ทีนี้ไอ้คนที่มีบุญบารมีอยู่แล้วมันก็คล้ายๆมันเป็นคนอุดมสมบูรณ์ไม่ต้องทำงานทำการ ไปไปมามาอุปนิสัยคล้ายๆเหมือนกับคล้ายๆว่ามีจิตใจเอ็นเอียงไปทางบุญ พอไปถึงปั๊บไปฟังธรรมะธรรมโมของครูบาอาจารย์ขึ้นมาประกาศยก ไมค์ขึ้นมาปั๊บโอ้โห ใจมันโน้มน้าวขึ้นมามาหาครูบาอาจารย์เลย อุปถากเลย ครูบาอาจารย์จะสร้างอะไรวะตามเจตนาของท่านเนี่ย หนึ่งสร้างโรงครัวสร้างศาลาสร้างโบสถ์ สร้างกุฏิให้พระอยู่แล้วก็ ทำ ที่ปฏิบัติธรรมอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นโยมเขาเป็นเป็นธุระให้นะเดี๋ยวโยมจะทยอยสร้างให้ ถามว่า ทำไมถึงต้องเป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าเขาสั่งลงมาเพื่ออุปถากครูบาอาจารย์ แต่บุคคลเหล่านี้จะมีบุญบารมีใกล้เคียงกันคนหนึ่งมาเป็นพระอีกคนหนึ่งมาเป็นฆราวาส แต่มันก็อยู่บนสวรรค์ใกล้เคียงกันนั่นแหละอ่าอาจารย์นี่อยู่ดาวดึงส์แต่ยายคนนี้อยู่ต่ำกว่าดาวดึงส์หน่อย เออ มันก็มาอุปถากกันพอมาอุปถากกันขึ้นมา พอแต่อาจารย์นี่ทีนี้อาจารย์คนที่สร้างใหญ่นี่จะเดินไปไหนมาไหนปั๊บโอ้โหถูกคนนินทาเลยถูกพระพูดเดิมเลยโอ้ย ทำไมท่านเกิดมาเป็นคนมีบุญขนาดนี้ มีคนที่ร่ำรวยนะมาอุปถากตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะไอ้ผมเนี่ยรู้สึกว่ามันจะลำบากลำบนเสียเหลือเกิน มันเหมือนกับว่าผีปั้นหลุดมือมาเลยนะผมเนี่ยเจตนาผมก็ดีนะแต่ทำไมผีสางคางเหลืองมันไม่เห็นเจตนาของผมเลย